สนับสนุนโดย Sector Futures ซื้อขายสร้างกำไรใช้บริหารพอร์ตหุ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Hard Topic นะคะก่อนวันนี้ค่ะเราเริ่มต้นสัปดาห์กันวันจันทร์ที่ 12 พฤศจิกายนนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อ 2 มหาอำนาจโลกนะคะอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศจีนนั้นเขาได้มีการเปลี่ยนผู้นำพร้อมๆกันนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรุ้นกันไปสำหรับประธานาธิบดีคนใหม่นะคะแต่ที่สุดแล้วก็คือคนเก่านั่นเองค่ะที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งต่ออีกหนึ่งสมัยนะคะถัดมาเพียงไม่กี่วันก็มีข่าวของผู้นำจีนนะคะที่มีการผลัดใบเช่นเดียวกันนะคะก็เปลี่ยนผู้นำเหมือนกันแต่ว่า 2 ผู้นำมหาอำนาจโลกนะคะที่มีเศรษฐกิจขนาดเศรษฐกิจเนี่ยใหญ่อันดับ 1 อันดับ 2 ของโลกนั้นก็ต้องเผชิญกับปัญหาคล้ายๆกันของสหรัฐอเมริกาก็คงจะต้องรีบแก้ให้เร็วที่สุดนะคะสำหรับปัญกับดักทางด้านของการคลังนะคะเรื่องของการก่อหนี้ทางการคลังที่ตอนนี้ จะเรียกว่าสูงท่วมหัวก็ว่าได้นะคะแก้กันไม่หวัดไม่ไหวทีเดียวก็จะต้องทำให้ได้ภายในปีนี้ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องต่อไปประมาณสักต้นปีหน้านะคะในขณะที่ของจีนเองก็จะต้องเข้ามาเผชิญกับเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจประเทศจีนนะคะเมื่อยักษ์ใหญ่นั้นมีการชะลอตัวพร้อมๆกันนะคะและมีการเปลี่ยนผู้นำใหม่ทั้งสองประเทศอะไรจะเกิดขึ้นจากนี้ไปที่เราจะต้องติดตามดูกันโดยเฉพาะนโยบายที่เขาจะดำเนินก็คงจะส่งผลต่อสินทรัพย์ที่เราลงทุนกันอยู่นะคะรวมไปถึงเรื่องของบริษัทต่างๆค่ะที่ค้าขายอยู่กับในโลกใบนี้นะคะวันนี้ค่ะเราจะวิเคราะห์กันถึงเรื่องของรากฐานนะคะก็คือเรื่องของการค้าขายด้วยว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างรวมไปถึงสินทรัพย์ต่างๆด้วยนะคะว่าจะมีแรงกระตุ้นอะไรจากนโยบายที่ออกมาแล้วส่งผลต่อการกระเพื่อมของราคาสินทรัพย์อะไรบ้างที่ต้องติดตามดูกันเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ผู้นำของสหรัฐอเมริกาก็จะมาเยือนเราด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะให้อาจารย์ท่านนี้ช่วยวิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่าจุดยุทธศาสตร์ที่มองสำหรับประเทศไทยในอาเซียนนั้นเขามองอย่างไรสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกานะคะวันนี้ค่ะเรียนเชิญมาร่วมพูดคุยกันนะคะวันนี้อาจารย์ให้เกียรติกับเรานะคะสำหรับรองศาสตราจารย์ดร.มาสมภพ มานะรังสรรค์ค่ะอธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์หรือว่า PIM ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะให้เกียรติรายการค่ะ
ครับยินดีครับ
อาจารย์คะการเปลี่ยนตัวผู้นำสองประเทศนะคะสำหรับประเทศจีนกับสหรัฐอเมริกานะคะสำคัญยังไงคะกับเศรษฐกิจโลกแล้วก็อย่างประเทศไทยเนี่ยเราก็เป็นจุดเล็กๆนะคะที่อยู่ในโลกใบนี้มันจะต้องให้ความสำคัญยังไงบ้างคะ
สองชาตินี้นะครับคือสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมี
ค่ะ
GDP 1 ใน 3 ของโลก
อืม
มันใหญ่โตมากมายเหลือเกินนะฮะ
คือเวลาเขาสั่นไหวเขาเปลี่ยนอะไรทีก็กระเพื่อมหมดทั่วทั้งโลก
ครับ ครับ ใช่ครับประเทศหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีผลมากต่อระบบการเงินโลก
ค่ะ
เพราะว่าฐานรากเศรษฐกิจของเขาเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่อิงอยู่กับภาคการเงิน ที่เขาเรียกว่าเป็น
อืม
finance based economy
ค่ะ
ขณะที่จีน ฐานรากเศรษฐกิจอิงอยู่กับภาคเศรษฐกิจจริงหรือว่าเป็น real sector based economy
ค่ะ
ฉะนั้นสองชาติเนี่ยนะฮะมันก็จะคลุมเศรษฐกิจทั่วทั้งโลกนะฮะเพราะว่าโลกมันก็จะมี2ภาคใหญ่ๆใช่ไหมฮะคือภาคการเงินกับภาคเศรษฐกิจจริง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะครับฉะนั้นถ้าเผื่อชาติใดชาติหนึ่งเกิดมีปัญหาขึ้นมานะครับหรือว่าเกิดไม่สามารถที่จะนำพาเศรษฐกิจให้
ค่ะ
ล่วงหน้าต่อไปได้เนี่ย
ค่ะ
นะครับถ้าจีนมีปัญหา real sector โลกก็คงมีปัญหา
ค่ะ
มากเป็นพิเศษนะฮะ
อือฮึ
ถ้าสหรัฐมีปัญหาเนี่ย ภาคการเงินโลกก็จะมีปัญหา
ค่ะ
นะครับมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ Wall Street นะฮะ นะครับมันก็คือเมืองหลวงของโลกการเงินโลกทั้งตลาดเงินตลาดทุนนะฮะนะครับตลาดหุ้นก็ดีตลาดตราสารหนี้ก็ดี
อืม ค่ะ เราต้องอิงหมด
ตลาดซื้อขายล่วงหน้าก็ดีอะไรพวกนี้นะฮะต้องคือมันอยู่ที่ตรงนั้นนะฮะเพราะมันใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าสองประเทศนี้ถ้าดูในเรื่องของการเมืองเนี่ยโอ้โหคนละขั้วกันเลยนะอาจารย์
คนละขั้วครับ
อีกขั้วหนึ่งอุปทาธิปไตยจ๋าเลยอีกขั้วหนึ่งก็คือเป็นคอมมิวนิสต์นะคะก็ยังเป็นการส่งต่อรุ่นต่อรุ่นกันอยู่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ในแง่ของการดำเนินนโยบายทางการเมืองทั้งสองประเทศเนี่ยที่เราจะต้องจับตาดูเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
คือผมคิดว่าการบริหารจัดการ ทางการเมืองนะฮะทางด้านการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่าขณะนี้จีนจะได้เปรียบ
ค่ะทำไมคะอาจารย์
กรณีของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
เพราะเราจะเห็นนะว่าสหรัฐอเมริกาขนาดนี้ระบบการเมืองเขาก็เป็นระบบการเมืองแบบถ่วงดุล
อ๋อ
นะครับขณะที่ พรรครีพับลิกันเนี่ยนะฮะแพ้ในสภาสูงแต่ว่าชนะในสภาล่างชนะเยอะด้วยนะฮะมีคะแนนมากกว่าต้องประมาณสัก50ที่นั่งอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สภาสูงก็เดโมแครตก็มีมากกว่าสัก 8-9 ที่นั่งอย่างนี้นะฮะนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อโอบามาจะดำเนินนโยบายต่างๆออกมาเนี่ยแม้แต่ไอ้การแก้ไขปัญหาไอ้ fiscal cliff ที่กำลังพูดถึงอยู่เนี่ย
อือฮึ
มันก็ต้องไปได้รับฉันทานุมัติ
เพราะมันถ่วงดุล
ความร่วมมือนะจากพรรครีพับลิกันที่อยู่สภาล่างเพราะสภาล่างเนี่ยมีความสำคัญในเรื่องของนโยบายหรือว่าการผ่านกฎหมายหรือว่าผ่านกฎระเบียบต่างๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจนะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นถ้าเผื่อว่าสภาล่างไม่เอาด้วย
ค่ะ
นะมันก็แน่นอนละมันก็ทำให้เกิดการยื้อกันเมื่อมันเกิดการยื้อกันขึ้นมาเนี่ยเราคิดดูดิครับว่าผลทางด้านจิตวิทยาเนี่ยมันจะมีผลมากมายขนาดไหนต่อตลาดเงินตลาดทุนในช่วงปลายปีนี้ถ้าเผื่อว่าไอ้ปัญหานี้ยังไม่สามารถลุล่วงได้
อือฮึ ค่ะ มันจะคล้ายๆกลับไปเหมือนเมื่อครั้งหนึ่งที่แบบว่าแก้ขยายเพดานหนี้ภาคการคลังขึ้นมาแล้วก็จนหยุดสุดท้ายเลยตลาดก็สั่นสะเทือนมากช่วงนั้นจะคล้ายๆกันไหมคะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับ ครับนั่นแหละครับ สั่นสะเทือนมากในช่วงนั้นผมคิดว่าจะมีผลอาจจะมากกว่าด้วยวันนี้นะฮะเพราะว่าไอ้คำว่าไอ้
อืมค่ะ
fiscal cliff ที่เรียกว่า ปลุกขึ้นมาโดยเบนเบอร์นันกี้เนี่ยมันมีพลังมากเหลือเกินในขณะนี้
ค่ะ อืม
มันกลายเป็นศัพท์ที่โลกรู้จักกันทั่วหน้าไปแล้วนะฮะแล้วก็มองด้วยจับตามองว่ามันจะออกหัวออกก้อยยังไง
ค่ะ ทุกคนหวาดผวากันนะคะ
หวาดผวากันนะครับ
<laughs> ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ใช่ครับแต่ของจีนเนี่ยของเขาเนี่ยนะครับถ้าขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสภาประชาชนนะฮะ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างจะเป็นอยู่ในทิศทางเดียวกัน พูดง่ายๆคือสภาของจีนเนี่ยมันทำหน้าที่คล้ายๆตรายางอะนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามันพูดจะรู้เรื่องกันแล้วในหมู่ผู้นำระดับสูงของพรรคเนี่ยนะฮะเช่นในคณะกรรมการกลางเขาว่ายังไงคณะกรรมการกรมการเมืองโปลิตบูโรเขาว่ายังไง9คนที่อยู่ข้างบนเขาว่ายังไงคณะกรรมการประจำของกรมการเมืองเนี่ยนะฮะเขาว่ากันยังไงแล้วเนี่ยเวลามันเข้ามาในสภาประชาชนเนี่ยซึ่งจะประชุมใหญ่กันทุกปีที่เดือนมีนาเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
มันก็จะสามารถผ่านได้เรียกว่าสะดวกโยธินเลยนะฉะนั้นแล้วเอกภาพในการตัดสินใจมันก็จะรวดเร็วกว่ามากนะ
อืม ค่ะ
ครับถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องอื่นนะฮะเช่นเรื่องความโปร่งใสเรื่องอะไรเรื่องธรรมาภิบาลอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าเรื่องของการตัดสินใจทางด้านนโยบายการแก้ไขกฎหมายการอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะผมคิดว่ารัฐสภาของจีนเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
เรียกว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้มากกว่า
สหรัฐจะยากเย็นกว่า
ยากเย็นกว่านะผมว่าใน
เพราะว่าเป็นสภาถ่วงดุล
ครับ
<laughs> ประชาธิปไตยมากก็จะต้องรอฟังกันแบบนี้
เพราะเราต้องยอมรับว่า4 ปีที่ผ่านมาโอบามาเนี่ยเจอปัญหาหนักหน่วงมากนะฮะ
อืมค่ะ
ในเรื่องของกระบวนการผ่านกฎหมายผ่านกฎระเบียบต่างๆ
มองกลับกันนี่เขาอาจจะมีประสบการณ์ที่ดีขึ้นหรือเปล่าฮะอาจารย์โอบามาในเมื่อเขาผ่านมาถึง4 ปี
ก็เพราะว่าคงใจถึงมากขึ้น
ใจถึง
นะเพราะอะไรครับเพราะว่าต่อไปมันเป็นไม่ได้แล้วเนี่ยก็อยู่ต่อได้อีกสมัยเดียว
อ่า ก็เป็นนัดสุดท้ายแล้วก็แสดงฝีมือเต็มที่เลย
นะครับ นัดสุดท้ายแล้วนะครับ ครับครับ
อืม
ก็ตัวอย่างเช่นก็ประกาศว่าอะไรครับเขาประกาศว่าถ้าขึ้นมางวดนี้
ค่ะ
จะจัดตั้งกระทรวงใหม่มีรัฐมนตรีใหม่
ค่ะ
ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงธุรกิจ
อืม
นะก็คือเป็น Secretary of Business
ค่ะ
รวมหน่วยงาน 8-9 หน่วยงานที่มันกระจายตามที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือหรือว่าการพัฒนา SME ของจีนของสหรัฐอเมริกาให้มาอยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ
แล้วตั้งเป็นกระทรวงใหม่
อือฮึ
ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าต่อไปนี้อเมริกาเนี่ยจะเปิดเกมรุกของ real sector เพิ่มขึ้นเพราะเขารู้ไงครับว่าถ้าตราบใดที่ real sector เนี่ยไม่กลับมาขับเคลื่อนใหม่ได้นะฮะ
ค่ะ
โอกาสลดการ ปัญหาการว่างงานจะยากลำบากมาก
เขาทิ้งไปนานไหมคะอาจารย์
นะครับใช่ครับใช่ครับซึ่งก็คงไม่ใช่ง่ายเลยนะฮะแต่ว่าเขาไม่ทำไม่ได้หรอกครับและนี่คือเสียสาเหตุว่าทำไมโอบามาเดี๋ยวต้องเน้นย้ำ
สำหรับ SME ของเขา คือละเลยไปนาน อืม
จุดยุทธศาสตร์ของเขามาที่เอเชียเพราะเขารู้ไงครับว่าถ้าไม่พึ่งตลาดเอเชียเนี่ยโอกาสที่
ค่ะ
SME ของอเมริกาจะส่งออกได้อะไรต่างๆได้เนี่ยนะฮะ หรือว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาการขยายตัวได้จนนำไปสู่โอกาสในการจ้างงานได้จะยากลำบากมาก
ค่ะ
เพราะว่าอำนาจซื้อของโลกขณะนี้เนี่ยมันอยู่ที่เอเชีย
อืม
คน 60% ของโลกอยู่ที่เอเชีย
ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าGDP จะยังไม่มากมายนักเนี่ยแต่มันจะเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วไงฮะ
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นอำนาจซื้อมันก็จะมากอันมาซื้อก็จะมากเวลาที่อเมริกาต้องการส่งออกมากขึ้น
ค่ะ
ตามที่โอบามาประกาศเอาไว้ว่าในช่วงอีก4ปีข้างหน้านี้เทอมที่ 2ของเขาเนี่ยเขาจะต้องเพิ่มมูลค่าการส่งออกขึ้นมา1เท่าตัว
ค่ะ ค่ะ
จากที่เคยส่งออกประมาณสัก1ล้านล้านเหรียญต้นๆขึ้นมาเป็น2ล้านล้านเหรียญ
ค่ะ
ถามเถอะถ้าต้องการส่งออกเป็น2ล้านล้านเหรียญเนี่ยอย่าว่าแต่2ล้านล้านเหรียญเพิ่มมาอีกสัก 4-50% 4-50% ก็พอเนี่ยนะฮะไม่ต้องถึงขนาด 100% นะฮะ
ค่ะ
จะส่งไปไหนเลยครับถ้าไม่ใช่มาเอเชีย
อื
นะฉะนั้นก็ส่งมาที่เอเชียตะวันออกส่งไปที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นในกลุ่มอาเซียนเรา
ค่ะ
นะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมเขาจึงเลือกที่จะมาเยือนนะครับประเทศริมฝั่งโขงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สามประเทศ
อือฮึ
ซึ่งเป็นสมาชิกของอาเซียนเนี่ยนะฮะภายใต้เส้นทางมุ่งสู่
ค่ะ
AEC เนี่ยเป็นอันดับแรกเลย
อาจารย์คะ
นะครับ
ในมุมมองหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยก็ขาดดุลกับประเทศจีนเยอะด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่าบริโภคเยอะเหลือเกินสำหรับสินค้าจีนที่เข้าไปนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนหนึ่งตรงนี้ก็คือต้องการที่จะแก้เกมตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
แก้เกมตรงนี้ด้วยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเผชิญหน้ากันระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยผมว่าคงจะมากกว่าในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
นะผ่านทั้งเรื่องของ real sector เช่นการค้าต่างประเทศนะครับที่เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับสองชาติที่ค้าขายกันเนี่ยนะฮะ440,000
ค่ะ
กว่าล้านเหรียญ
อืม
แต่ว่าอเมริกาส่งออกไปจีนเนี่ย90,000 กว่าล้านเหรียญ
อืม
ที่เหลือก็คือที่จีนส่งออกไปอเมริกาก็คือ300,000 กว่าล้านเหรียญ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ สหรัฐอเมริกาเนี่ยขาดดุลการค้ากับจีนชาติเดียวนะฮะประมาณ300,000 ล้านเหรียญ
อะฮะ
นะเรียกว่ามากมายมโหฬารเหลือเกินนะฮะ300,000
อือฮึ ค่ะ
กว่าล้านเหรียญด้วยซ้ำไปนะฮะ
อืมก็เลยยิ่งทำให้เป็นภาระทางของภาคการคลังมากขึ้น
นะครับ ใช่ครับจะพอขาดดุลการค้ามากๆเนี่ยนะมันก็แน่นอนแหละนะมันก็ทำให้
ใช่ไหมคะดุลการค้าใช่ค่ะ
โอกาสในการเพิ่มการจ้างงานในอเมริกาก็ยากลำบากเพราะอะไรครับเพราะคุณซื้อมากกว่าขายไงฮะ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับอะไรที่ SME อเมริกาพอที่จะผลิตได้ ก็ถูก สินค้านำเข้าเนี่ยฮะเช่นจากจีนหรือว่าจากประเทศอื่นเนี่ยที่ราคาก็ถูกกว่าแบรนด์เนมก็แบรนด์เดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสินค้าที่ส่งออกจากจีนเข้าไปขายในอเมริกาเนี่ยมันก็แบรนด์มาจากยักษ์ใหญ่
ค่ะ
ของบริษัทในอเมริกาที่ย้ายฐานการผลิตไปสู่จีนทั้งสิ้นนะแล้วบริษัทไนกี้ก็ดีนะครับหรือไม่แต่รถยนต์เลยวันนี้นะฮะชิ้นส่วนอะไรรถยนต์เนี่ยมันก็ส่งออกจาก
อือฮึ ค่ะ
GM เนี่ยกลับไปที่บริษัทแม่ของตัวเองที่ดีทรอยต์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
อืมอาจารย์คะแต่อย่างเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่าสหรัฐอเมริกาเองก็เริ่มที่จะกลับตัวได้ละหันมาส่งเสริม SME มากขึ้นแล้วก็กระตุ้นพวกภายในให้บริโภคสินค้ากันเองแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วยแสดงว่าการแก้ปัญหาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเราลองเปรียบเทียบกับประเทศจีนแล้วเนี่ยจีนชะลอตัวแต่สหรัฐอเมริกานี่คือแบกหินไว้บนหลังนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเดินยังไงเดินลำบากเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง
โอกาสที่แบบว่าจะกลับตัวหรือว่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยใครจะทำได้เร็วกว่ากันนะจีนจะทำได้เร็วกว่าไหมคะ
ผมคิดว่าจีนน่าจะทำได้เร็วกว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่ใช่จริงจีนนี่เก่งเกินตัวนะฮะแต่ว่าเป็นเพราะว่าจีนเขายังมีพื้นที่
ค่ะ
เศรษฐกิจในประเทศเหลืออยู่เยอะไงฮะ
อ๋อที่จะให้พัฒนาแล้วก็มีกิจกรรมเกิดขึ้น
ที่จะพัฒนาต่อไปนะฮะ เพราะอะไรครับเพราะจีนขนาดนี้ถึงแม้ GDP ใหญ่เป็นอันดับที่2ของโลกนะฮะแต่มูลค่า
ค่ะ
GDP มันแค่ครึ่งเดียวของอเมริกาแต่คนมากกว่า
อ๋อ
4-5 เท่า
อืม
นะฮะรายได้ต่อหัวของคนจีนขนาดนี้นะครับ 5,400 กว่าเหรียญต่อคนต่อปีเทียบกับอเมริกาที่ประมาณ 50,000นะ 50,000คือ10
ค่ะ โอ้โฮเป็น10เท่าตัว
เท่าอะฮะห่างกัน10 เท่า
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นที่ทางการลงทุนพื้นที่ของทุนนิยมในจีนมันเหลือเยอะเหลือเกิน
โอกาสที่มันจะปรับขึ้นเนี่ยมันมีอีกสูงแต่สหรัฐอเมริกานี่คือ
นะครับ มีอีกสูงแล้วก็ได้อีกหลายปีนะอาจจะเป็น 10 ปีเลย
เหมือนจะเต็มเอียดแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยพัฒนามาแล้วเนี่ย เป็นผู้นำโลกมาแล้วเนี่ย GDP ของอเมริกาเนี่ยปีหน้าเนี่ยนะฮะ ปี 2013 เนี่ย จะครบ 100 ปีที่เขาเป็นผู้นำโลก เพราะอเมริกามี
อืม
GDP ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกแทนที่อังกฤษเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ปีนะครับ 1913นะก็คือช่วงที่กำลังจะเกิดสงครามโลกครั้งที่1นั่นแหละนะที่อเมริกาขึ้นมาเป็น
ค่ะ อืม
GDP ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกแทนที่อังกฤษ แล้วก็เป็นมาถึงทุกวันนี้
ค่ะ
99 ปีแล้ว ปีหน้าครบ100 ปีนะ
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็แน่นอนแหละนะฮะเศรษฐกิจมันก็แก่ตัวลง เพราะคุณวิ่งมานานไงฮะนะ
ค่ะ
ฉะนั้นจะวิ่งต่อไปได้คุณก็ต้องทะลุทะลวงเรื่องอะไรครับ เรื่องของภาคการเงินนะครับ เรื่องของอะไรเรื่องของ R&D เรื่องของอะไรสารพัด
คือต้อง มีการพัฒนาใหม่ที่ให้เห็นชัด
จะมีการพัฒนามีมุกใหม่ๆนะที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ที่ให้เห็นชัดเจน ค่ะ
นะครับแต่ของจีนเนี่ยเขาเปลี่ยนมุกง่ายมากเพราะอะไรครับ ช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาเขาพึ่งพาการส่งออกมากๆ พึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศมากๆ แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ต้องพึ่งพาการส่งออกมากไปเหมือนเดิมละเพราะอะไรครับเพราะเขาจะมากระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ
ค่ะ
ซึ่งยังมีโอกาสอีกเยอะเลยนะ
ที่อาจารย์บอกว่ายังมีพื้นที่เหลือเยอะ
โอ้เพราะว่าการบริโภคในประเทศเนี่ย
ตามมณฑลต่างๆนี่ยังไม่ได้พัฒนาเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ การบริโภคภายในประเทศที่เราเรียกว่าไอ้ตัว C เนี่ย domestic consumption เนี่ยนะฮะของอเมริกาเนี่ย70
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP นะฮะแต่ของจีนเนี่ย50%
ค่ะ โอ้ยังมีเหลือเยอะเลย
ฉะนั้นคิดดูดิครับแค่ขึ้นไปแค่ 60%ของ GDP เนี่ยโอ้โหมันจะกระตุ้น GDP ได้ต้องกี่ปี
เพราะของเราเป็นพันล้านเลยนะคะ
โอ้โห ผมว่าอีกหลายปีมากนะครับเป็นพันล้านคนนะ
พันล้านคน อือฮึ
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เขาบอกเนี่ยต่อไปนี้จะพยายามทำให้คนจีนเนี่ยนะครับมีอำนาจซื้อ เพื่อมาบริโภคมาซื้อหาสินค้า
ค่ะ
ที่ผลิตจากประเทศจีนแล้วส่งออกได้น้อยลงเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อาจารย์คะแต่ถึงแม้ว่าจะบริโภคให้เท่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย70%เนี่ยมันก็ยังขนาดเศรษฐกิจก็ยังใหญ่ไม่เท่าอเมริกาใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่เท่าอะไม่เท่าไม่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะค่าเงินมันก็ต่างกันละ
ครับ ฉะนั้นพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ประชุมอยู่ขณะนี้เขายังประกาศได้ไงฮะว่าภายในปี
ค่ะ
2020 เนี่ยรายได้คนจีนต่อคนเนี่ยนะฮะจะต้องเพิ่มขึ้น 1 เท่าตัว
ค่ะ
เพิ่มขึ้น 1 เท่าตัวแล้วนะครับก็ยังอยู่ที่ประมาณหมื่นเหรียญต้นๆเทียบกับ 50,000 เหรียญเนี่ยก็ยังห่าง5 เท่าอะฮะ
อ๋อค่ะ
นะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยกว่าที่รายได้ของคนจีนจะขึ้นเป็นสัก15,000 20,000เนี่ยโอ้โหอีกหลายปีมาก
อือฮึ
นะแล้วก็ขึ้นไปถึงขนาดนั้นได้ GDP ของจีนก็จะกลายเป็น
ค่ะ
GDP ใหญ่อันดับหนึ่งของโลก
ค่ะอาจารย์ทีนี้สัดส่วนในเรื่องของการกระจายรายได้ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยเข้าใจว่าจีนเนี่ยเขาก็ยังมีการกระจายรายได้ไม่ทั่วถึงกลุ่มก้อนที่รวยก็รวยไปเลย
นะ ครับ
จนก็จนติดดินเลยอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าสภาวะรวยกระจุกจนกระจาย
ใช่
ซึ่ง <laughs> จีนจะมีมากกว่าอเมริกามากเลย
แต่ของอเมริกานี่มันยังใกล้ๆกัน
อเมริกาส่วนใหญ่มันจะเหมือนรูปเพชร
ค่ะ
นะก็คือโป่งตรงกลางก็คือชนชั้นกลางจะมากที่สุด
อ๋อ อือหือ
ชนชั้นสูงกับชนชั้นล่างจะน้อย แต่ของจีนไม่ใช่ครับของจีนเนี่ยนะครับคนที่อยู่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในชนชั้นล่างจะเหมือนรูปสามเหลี่ยม
ค่ะ
นะก็คือยอดพีระมิดจะมีคนน้อย นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันอยู่ที่ตรงฐานของสามเหลี่ยมนะ
อืม ค่ะคล้ายๆกับเราไหมคะ
ผมว่าคล้ายๆเรา
คล้ายๆกับประเทศไทยใช่ไหมคะที่สัดส่วนรวยก็รวยไปเลยจนก็ยังจนอยู่
นะคล้ายๆเราเลยนะเรื่องการกระจายรายได้เนี่ย ครับ ใช่ครับ และนี่เองก็เป็นเรื่องหนึ่งเลยครับที่พรรคคอมมิวนิสต์ที่เขาประชุมมาแล้ว 3-4 วันนี้นะฮะเขาได้พูดถึงเป็นพิเศษเลย
ค่ะ
ว่าต่อไปเนี้ยเรื่องหนึ่งที่เป็นนโยบายหลักๆของพรรคคอมมิวนิสต์ต่อไปนี้นะฮะภายใต้ผู้นำรุ่นที่5เนี่ยก็คือลดความเหลื่อมล้ำของการกระจายรายได้นะครับทำให้ฝนมันตกทั่วฟ้ามากขึ้น
ค่ะ เขาจะทำได้จริงไหมคะอาจารย์
นะครับ ก็ผมเชื่อถ้าเผื่อเขาออกแรงจริงนะฮะเพราะว่าถ้าเขาออกแรงจริงเนี่ยก็คงจะมีโอกาส
ด้วยระบบการปกครองของเขาแบบเนี้ย
ไม่น้อยนะเพราะอะไรเพราะอย่างที่กล่าวนะว่าระบบการปกครองเป็นมันชี้นก
อือฮึ
เป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าระบบของเขาเนี่ยเป็นระบบที่มันยังสั่งการได้อยู่พอสมควร
อืมค่ะ
นะแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะครับว่าผู้นำรุ่นที่5ขึ้นมาเนี่ยยังมีอำนาจในการสั่งการยังมีพลังของการบริหารจัดการทางการเมืองเนี่ย
อือฮึ
เหมือนรุ่นที่ผ่านมาหรือเปล่านะ
อาจารย์มองยังไงคะ
ผมว่า
สีจิ้นผิงเนี่ย
คงจะลำบากขึ้น
ค่ะ
นะแต่ว่าถามว่าคือจีนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลการบริหารจัดการประเทศนี่นะฮะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กลุ่มบุคคล
อือฮึ
ในตอนนี้ถ้าเราสังเกตดูครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมประชุมสมัชชาพรรคเนี่ยนะจึงต้องเอาผู้อาวุโสที่ปลดระวางไปแล้วนะฮะหลายเป็น10
อืม
ปีเลย
นี่คือสะสมบารมี
นะครับเจียงเจ๋อหมินเนี่ย
ให้กับคนใหม่
เดินตามหลังหูจินเทาที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนะฮะ
ค่ะ อืม
เหมือนว่าเป็นเบอร์สองของประเทศก็แสดงว่าอะไรครับเขาระดมผู้อาวุโสเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาช่วยบริหารจัดการความขัดแย้ง อาศัยบารมีของผู้อาวุโสอายุ 86 ปีเลยนะฮะก็
ค่ะ
แก่ตัวไปเยอะเลยเราดูในเวลาจะลุกจะนั่งก็ต้องมีการประคองกันเนี่ยนะแต่ว่าเขาเห็นไงว่าคนเหล่านี้สร้างสมบารมีมามากเวลาพูดแล้วเนี่ยคนจะเชื่อฟังนะ
เหมือนมาสร้างเครดิตให้กับคนใหม่ด้วยป่ะคะอาจารย์ความน่าเชื่อถือ
ใช่ครับผมว่าจะมีส่วนเลยและคนใหม่ที่ขึ้นมาเบอร์หนึ่งก็ได้ข่าวว่ามีความใกล้ชิด กับ
อืม
เจียงเจ๋อหมินเนี่ยค่อนข้างจะมากนะแต่นั้นก็คงต้องประคับประคองกันไปในช่วงเปลี่ยนผ่านนะถามว่า
ค่ะ ค่ะ
2-3 ปีแรกเนี่ยต้องขมวดอำนาจมากไหมผมว่ามากพอสมควรอาจจะมากกว่ารุ่นที่4ด้วยซ้ำไป
อือฮึ ค่ะ
นะเพราะว่าหูจินเทาตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างจะง่าย เพราะอะไรครับเพราะเขาเป็นคนที่เติ้งเสี่ยวผิงวางตัวเอาไว้ แต่ว่าสีจิ้นผิงเนี่ยก็ขึ้นมาด้วยความขัดแย้งพอสมควรเพราะเราก็เห็นเหตุการณ์ของโป๊ซีไหลอะไรต่างๆนี้นะฮะมันก็กระเพื่อมไหวพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อผู้อาวุโสในพรรคนี่นะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ที่ยังดูอยู่ข้างหลังฉากเนี่ยมาช่วยบริหารจัดการเนี่ยก็คงจะง่ายขึ้น
เขาใช้เป็นระบบหรือว่าเป็นตัวผู้นำคนนั้นเป็นคนตัดสินคะหรือว่าผู้นำเองต้องสะสม
นะครับ ผมว่าเขาใช้เป็นระบบ เขาใช้เป็นระบบก็ผ่านพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยฮะเพราะว่าถามว่าการประชุมสำคัญที่สุด
ก็เป็นระบบมากกว่า ค่ะ
ของจีนเนี่ยนะครับก็คือการประชุมใหญ่สมัชชาพรรคนี่แหละ นะครับมันไม่ใช่ประชุมสภาประชาชนนะฮะนะครับประชุมใน7วันนี้นะฮะที่เขาจะประชุมกันเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะเพราะอะไรครับเพราะมันจะเป็นที่มาของอะไรครับของการได้คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์
ค่ะ ค่ะ
ชุดใหม่ประมาณสัก200คนบวกลบเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
และ